สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Penpisut Story นะคะ วันนี้ทรายก็มีเรื่องราวใกล้ตัวนะคะ ก็คือการเลี้ยงลูกแบบเรียบง่ายนั่นเองนะคะ มาฝากทุกคนค่ะ ก่อนอื่นทรายต้องบอกก่อนว่าวิธีที่ทรายใช้นะคะ อาจจะไม่เหมาะสำหรับทุกคนนะคะทรายไม่ใช่แม่ที่ perfect นะคะ แต่ทรายพยายามที่จะเรียนรู้ทุกวันนะคะ ที่จะทำให้ชีวิตลูกเนี่ยเรียบง่ายมากขึ้นนะคะ มีจิตใจที่สุขสงบแล้วก็มั่นคงนะคะ แล้วนอกจากนี้วิธีต่างๆเหล่านี้อาจจะทำให้เราเนี่ยเลี้ยงลูกได้ง่ายมากขึ้น เครียดน้อยลง มีเวลากับลูกมากขึ้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ ประหยัดและก็มินิมอลมากขึ้นด้วยค่ะทุกคนและถ้าใครมีวิธีเลี้ยงลูกที่เรียบง่ายนะคะ แล้วก็ใช้ได้ผลเนี่ย เขียนแนะนำทรายมาได้ในคอมเมนต์เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าทรายมีหลักการเลี้ยงลูกแบบเรียบง่ายยังไงบ้างนะคะ แล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ หนังสือที่ทรายใช้นะคะ เป็นส่วนใหญ่ในการพูดถึงเนี่ยก็คือ Simplicity Parenting ค่ะ การเลี้ยงลูกแบบเรียบง่าย โดยคุณคิมจอห์นเพนนะคะ ซึ่งทรายชอบมากๆ แล้วก็ถ้าใครเป็นแฟนเพจของคุณหมอประเสริฐ คุณหมอเนี่ยก็แนะนำหนังสือเล่มนี้เหมือนกัน ถ้าใครที่ไม่ชอบอ่านเยอะหรือว่าไม่ค่อยมีเวลาอ่านเยอะเนี่ยก็ไปดูสรุปของอาจารย์หมอได้นะคะ หรือว่าจะดูคลิปของทรายก็ได้ แต่ทรายจะไม่ได้พูดถึงทั้งหมดนะคะทรายจะแตะๆแค่บางเรื่องนะคะข้อหนึ่งนะคะทำไมถึงต้องเรียบง่ายอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ว่าปัจจุบันเนี่ยสังคมเราเนี่ยมีข้าวของเยอะเกินข้อมูลเยอะเกินตัวเลือกเยอะเกินแล้วก็เร่งรีบมากเกินไปนะคะ ซึ่งความเยอะนะคะทุกคนที่ทำให้เกิดความวุ่นวายสิ่งรบกวนสิ่งเร่งด่วนความยุ่งเหยิงนะคะ ทั้งกายแล้วก็ใจของเราค่ะและความยุ่งเหยิงต่างๆนะคะ ก็เป็นตัวขโมยเวลาของลูกเราเนี่ยที่เขาจะได้ออกไปหาประสบการณ์ได้ออกไปค้นพบสิ่งต่างๆรอบตัวเองนะคะทำให้เด็กเนี่ยอาจจะเกิดความเครียดเล็กๆน้อยๆนะคะ สะสมสะสมเยอะเกินนะคะ จนอาจจะเกิดความผิดปกตินะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้ทุกคนก็จะเห็นว่ามีเด็กๆหรือว่าผู้ใหญ่ก็ตามนะคะ มีปัญหาทาง จิตเยอะมากนะคะ ดังนั้นนะคะ คุณจรเนี่ยเขาก็บอกว่าเราในฐานะพ่อแม่เนี่ยเราสามารถจะปรับสี่อย่างได้ในชีวิตลูกของเรานะคะ เพื่อที่จะทำให้ชีวิตเขาเรียบง่ายมากขึ้นนะคะหนึ่งเลยคือสิ่งแวดล้อมรอบตัว จังหวะตารางเวลา แล้วก็การโลกของผู้ใหญ่ออกไปนะคะ ซึ่งสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายที่สุดนะคะ แล้วก็ทำได้จริงมากที่สุดนะคะ ดังนั้นเนี่ยทรายก็จะเน้นหัวข้อสิ่งแวดล้อมนะคะ พอเราเริ่มปรับสิ่งแวดล้อมรอบตัวลูกเราได้ค่ะทุกคนเราจะสามารถปูทางนะคะ ไปปรับในเรื่องอื่นๆได้ง่ายขึ้นนะคะ การจัดสิ่งแวดล้อมรอบตัวลูกมีอะไรบ้าง ก็คือการจัดห้องนอนของเขาให้เป็นระเบียบให้ไม่มีของรกนะคะ เริ่มจากของเล่นของลูกก่อนเลยค่ะ เราก็ดูนะคะว่าของเล่นของลูกเนี่ยมีเยอะเกินไปไหม ถ้าเยอะเราจะลดยังไง เราก็นำของเล่นลูกเนี่ยมารวมกันนะคะ จากทุกจุดเลยเหมือนกันจัดบ้านจัดเสื้อผ้าอะไรเหมือนกันนะคะ แล้ววิธีการโละเนี่ยก็คือให้ดูว่าชิ้นไหนที่แตกหักพังต่อไม่ได้แล้ว ลูกไม่เล่นเลยนะคะ อันเนี้ยคือโละทิ้งได้นะ เก็บของเล่นที่ไม่เหมาะสมกับวัยออก ของเล่นที่ซับซ้อนเกินไปนะคะหรือว่าของเล่นที่ปิดกั้นจินตนาการเนี่ยให้เอาออกแล้วก็ของเล่นที่กระตุ้นลูกเกินไปที่เสียงดังๆนะคะและอย่าทิ้งของเล่นที่เด็กเล่นบ่อยๆเด็กรักนะคะถึงแม้ของชิ้นนั้นจะเป็นของที่ชิ้นเก่าแต่เขามีความผูกพันและเขารักที่จะเล่นนะคะก็เก็บของชิ้นนั้นของเขาไว้นะคะเลือกเก็บของเล่นเชิงรุกนะคะไม่ว่าจะเป็นบล็อกไม้สีเทียนบล็อกต่อต่างๆหรือดินน้ำมันนะคะของเล่นเด็กเนี่ยควรจะมีหลายๆอย่างคละๆกันนะคะเป็นของเล่นที่ทำให้เกิดจินตนาการนะคะทุกคนแต่ของเล่นที่เขามีเนี่ยไม่ควรจะเป็นจุดที่ครอบงำชีวิตเขานะคะแล้วเราในฐานะพ่อแม่เนี่ยควรจะเก็บของเล่นนะคะให้ลูกเนี่ยเข้าถึงง่ายถ้าลูกเราเล็กหน่อยก็อาจจะอยู่ต่ำหน่อยนะคะเข้าถึงของเล่นได้ง่ายเขาก็จะเล่นของเล่นเหล่านั้นได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็เขาจะสามารถที่จะฝึกเก็บของเล่นได้ด้วยนะคะและการที่ลูกมีของเล่นไม่เยอะเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องค่อยเก็บค่อยสะสางค่อยโละบ่อยๆนะคะซึ่งทำให้เราเหนื่อยเหมือนกันนะคะทุกคนจากนี้นะคะเวลาที่ลูกเล่นเนี่ยเราก็ปล่อยให้เขาเล่นตามอิสระนะคะเหมือนกับมีโอกาสได้เปิดโลกกว้างเปิดจินตนาการของเขาเองค่ะทุกคนแล้วก็ได้มีโอกาสได้สร้างบทสมมุติอะไรต่างๆซึ่งใจที่ดีสำหรับเด็กนะคะแล้วเขาจะได้รู้สึกว่าเขาเนี่ยได้ทำอะไรอะไรเองเขาได้มีอิสระอย่างไร้ขอบเขตในการเล่นนะคะสำหรับหนังสือนะคะก็เหมือนกันเก็บเฉพาะเล่มที่ลูกชอบจริงๆนะคะเพราะเด็กส่วนใหญ่จะชอบอ่านเล่มซ้ำๆกันนะคะแล้วก็เลือกเล่มที่เหมาะสมกับอายุเล่มที่ไม่มีความรุนแรงนะคะทุกคนแล้วก็เป็นเล่มที่ใช้ภาษาที่ดีนะคะและสำหรับเสื้อผ้านะคะถ้าลูกยังไม่ใช่วัยรุ่นเนี่ย อาจจะไม่ต้องมีเยอะนะคะเพราะเด็กเล็กๆเนี่ยเสื้อผ้าจะเปลี่ยนเร็วมากแล้วการที่เรามีเสื้อผ้าน้อยชิ้นนะคะทุกคนจะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องซักเยอะไม่ต้องเก็บเยอะแล้วเวลาจะออกจากบ้านแต่ละครั้งเนี่ยลูกไม่ต้องลองเยอะไม่ต้องเปลี่ยนเยอะเพราะเด็กเล็กๆนะคะทุกคนโดยเฉพาะเด็กผู้หญิงเนี่ยจะชอบเปลี่ยนเสื้อผ้าจะลองชิ้นนั้นจะใส่ชิ้นนี้นะคะแต่ถ้าเรามีไม่เยอะแล้วเราเลือกชิ้นที่เรียบง่ายใส่แล้วคล่องตัวใส่สบายเนี่ยเขาก็จะชอบใส่ชิ้นเหล่านั้นแล้วเขาจะไม่เลือกเยอะเราจะได้ไม่เสียเวลานะคะทุกคนและสิ่งที่พ่อแม่ทำได้แล้วทำให้ชีวิตพ่อแม่ง่ายขึ้นนี่ก็คือว่าการจัดเสื้อผ้าที่เข้าถึงได้ง่ายเหมือนของเล่นเหมือนหนังสือเหมือนกันนะคะ แล้วลูกเนี่ยจะได้มีโอกาสนะคะในการที่เขาจะไปเลือกใส่เสื้อผ้าเองฝึกหัดที่จะใส่เสื้อผ้าเองนะคะหรือว่าฝึกเก็บเสื้อผ้าเองซึ่งจะทำให้เขาได้ฝึกตัวเองค่ะทุกคนแล้วสำหรับเราเนี่ยก็ง่ายด้วยนะคะแล้วเราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเสียเงินเยอะในการที่เราจะต้องซื้อเสื้อผ้าเยอะๆให้ลูกนะคะแล้วในตู้เสื้อผ้าลูกเพื่อให้ปรับให้เราเรียบง่ายมากขึ้นเราไม่ควรจะมีเสื้อผ้าที่ใหญ่ไปเล็กไปเราควรจะค่อยๆสะสางไปในแต่ละช่วงวัยนะคะจะทำให้บ้านเราเนี่ยดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น ซักผ้าง่ายขึ้นจัดเก็บเสื้อผ้าได้ง่ายขึ้นค่ะงานของเราก็จะน้อยลงนะคะทุกคนนะคะออกแบบจังหวะครอบครัวของเรานะคะถึงแม้ว่าจะไม่มีตารางเป๊ะๆในแต่ละวันนะคะทุกคนเพราะว่างานทรายเนี่ยค่อนข้างจะ flexible นะคะหรือว่าค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงได้ง่ายนะคะแต่ว่าทรายจะมีจังหวะของแต่ละวันนะคะว่าทรายจะต้องทำอะไรบ้างนะคะประมาณไหนนะคะหรือว่าในสัปดาห์นี้เราจะทำอะไรบ้างนะคะ แล้วเด็กเนี่ยชอบนะคะที่จะคาดเดาได้ว่าอาทิตย์นี้สัปดาห์นี้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่เราก็มีกิจวัตรนะคะ ทานอาหารเช้ากลางวันเย็นปกตินะคะ แล้วก็ในทุกๆวันนะคะ น้องฟรีด้าจะได้ออกไปเล่นข้างนอกบ้านเนี่ยวันละอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ เราก็จะออกไปทำกิจกรรมต่างๆบ้าง หรือว่าไปเยี่ยมญาติไปบ้านเพื่อนไปทานกาแฟกับเพื่อนไปร้านกาแฟนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ได้ไปทุกวันนะคะ แล้วก็วันไหนที่แตกต่างไปจากเดิม เราจะต้องเดินทาง หรือว่าทรายกับคริสจะไม่อยู่บ้านนานๆนะคะ หรือว่าอาจจะไม่ได้นอนที่บ้านแต่ยังไม่เคยนะคะ เราก็จะบอกเขาก่อนนะคะ เขาจะได้รู้ หรือว่าอาจจะไม่รู้ก็ได้แต่เราจะต้องบอกเขาก่อนนะคะ ว่าเราจะไปไหนเราจะทำอะไร แล้วถ้าเราบอกเขาเนี่ย เวลาเขาเจอเหตุการณ์จริงๆเนี่ย เขาจะได้ไม่ตกใจว่าอุ๊ยพ่อแม่ฉันไปไหนแล้วฉันอยู่กับใครนะคะ เขาจะได้สนุกแล้วก็ enjoy กับการที่เขาอยู่กับญาติๆอยู่กับพี่น้องอะไรต่างๆนะคะ แล้วแต่ละสัปดาห์นะคะ เราจะมีวันธรรมดาที่เราไม่ทำอะไรเยอะมากนะ เราแทบจะไม่ออกไปไหนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะทำให้ลูกเราเนี่ยมีโอกาสได้พักผ่อนนะคะ เขาจะได้ไม่ต้องมีสิ่งกระตุ้นในทุกๆวันตลอดเวลานะคะนะคะ พาลูกไปทำกิจกรรมนอกบ้านค่ะ เราไม่ต้องไปทุกวันนะคะทุกคน เพราะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องไปทุกวันนะคะ แล้วก็เราไม่ได้มีเวลาที่จะพาลูกไปทุกวัน และอย่างหนึ่งการที่เราพาลูกไปทำกิจกรรมนู่นนั่นนี่เยอะๆเนี่ยทำให้เราก็เหนื่อย ลูกก็เหนื่อยนะคะ แล้วก็เสียเงินเยอะด้วยนะคะ ดื่มนมเสียงดังจังเลยค่ะ จริงๆนะคะ โดยเฉพาะเด็กเล็กๆเนี่ย สิ่งที่เขาอยากจะทำที่สุดนะคะ อาจจะไม่ใช่กิจกรรมที่หรูหราหวือหวาอะไรนะคะ แต่เป็นการที่เขาเนี่ยมีโอกาสได้ออกไปสัมผัสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือเป็นตาเป็นเท้าอะไรต่างๆนะคะ
Mommy.
เขาอาจจะอยากลองขว้างนู่นขว้างนั่นชิมนั่นชิมนี่นะคะ ดังนั้นเนี่ยกิจกรรมที่ทรายจะเลือกพาเขาไปเนี่ยก็อาจจะเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างจะเหมือนเอ็กซ์ไซส์หน่อยนะคะ ปกติทรายจะพาน้องฟรีด้าไปว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ไปยิมเด็กได้พาไปแค่สัปดาห์ละสองครั้งเองค่ะ ว่ายน้ำครั้งหนึ่งยิมเด็กครั้งหนึ่ง แล้วก็อีกวันหนึ่งก็จะเป็นกิจกรรมแบบฟรีนะคะ ที่เขาจะร้องเพลงเล่านิทานให้เด็กฟัง แล้วก็ปล่อยให้เด็กได้เล่นด้วยกันนะคะ
Helicopter.
จ้าเพราะว่าน้องฟรีด้าเนี่ยยังไม่ไปเนอร์เซอรี่ดังนั้นการที่เขามีโอกาสได้เล่นกับคนอื่น
Plane, plane.
เนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ย
Race.
เรียนรู้ที่จะมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นนะ
Play, play, and play,
คะหรือว่าทำให้ เขารู้ว่าเขาควรจะเข้าสังคมยังไงนะคะและทรายนะคะไม่พาลูกไปเที่ยวบ่อยเกินนะคะ
and play.
หรือว่าพาไปสถานที่ที่แบบสนุกสนุกเนี้ยบ่อยเกิน เพราะว่าหนึ่งแพง สองเลยก็คือถ้าเราพาไปนานๆครั้งอะค่ะก็จะเป็นอะไรที่พิเศษสำหรับเขา เขาจะได้รู้สึกตื่นเต้นตั้งหน้าตั้งตารอนะคะ ทุกคน ใช้เวลาที่มีคุณภาพกับลูกค่ะ ถ้าใครที่ยุ่งมากๆก็อาจจะเป็นหลังเลิกงานก็ได้นะคะ ช่วงเย็นเนี่ยเป็นช่วงที่ดีนะคะ ที่เราจะได้มีโอกาสได้มีเวลาดีๆร่วมกันนะคะ อาจจะเป็นการทานอาหารนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ง่ายๆเราก็ทำอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในช่วงที่ทานอาหารก็อาจจะปิดหน้าจอนะคะ ปิดโทรศัพท์ปิดอะไรเงี้ย ลูกก็จะได้รู้ว่าเขาเนี่ย มีคุณค่าในสายตาเรานะ นอกจากนี้นะคะ วิธีที่ทรายชอบมากที่สุดนะคะ ฝึกให้ลูกได้ทำงานบ้าน เขายังเด็กมากนะคะทรายรู้ว่าเขายังทำไม่ค่อยได้หรอกนะคะ งานบ้านต่างๆ แต่ว่า เด็กค่ะเขาชอบทำตามแบบผู้ใหญ่ ถ้าเราเปิดโอกาสให้เขาได้ทำงานบ้านนะคะ ทุกคนเขาจะตื่นเต้น เขาอาจจะไม่ได้ทำทุกครั้งนะคะ การทำงานบ้านทำให้เขาเนี่ยรู้จักหน้าที่ตัวเอง รู้ว่าเขาเนี่ยมีความสามารถที่จะทำอะไรบ้างนะคะ น้องฟรีด้านะคะ ถ้าเขาทำน้ำหกเนี่ยทรายจะไม่โวยวายอะไรเยอะนะคะทรายจะแค่บอกว่าทำยังไงดี เขาก็จะไปหาผ้ามาเช็ดนะคะ ซึ่งแบบอุ๊ยเรารู้สึกดีมาก ถึงแม้ว่าจะเช็ดไม่สะอาด แต่เขารู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงนะคะ แล้วก็เหมือนกับเขาอาจจะซึมซับเรื่องพวกนี้ไปตอนโตแล้ว พอตอนโตเขาจะต้องทำงานบ้านเนี่ยอาจจะไม่ใช่ที่เรื่องที่ยากต่อไปนะคะทุกคน ข้อต่อไปนะคะ เป็นข้อที่ทรายให้ความสำคัญมากนะคะ ก็คือการอ่านหนังสือกับลูกทุกวันนะคะ อ่านเวลาไหนก็ได้ค่ะทุกคนขอให้ได้อ่านนะคะ แต่ว่าครอบครัวทรายก็จะมีกำหนดว่าก่อนนอนเนี่ยจะอ่านอย่างน้อยหนึ่งเล่ม เราก็ทำมาทุกวันตั้งแต่น้องฟรีด้าเกิดนะคะ ตอนเล็กๆเขาก็ไม่ค่อยฟังหรอกค่ะ แต่พอโตมาแล้วเขาก็จะชอบฟัง เขาก็จะเลือกหนังสือเอง แล้วก็จะมีหนังสือเล่มโปรดของเขานะคะ แล้วเขาจะเรียนรู้คำศัพท์ได้เร็วมากเลยค่ะทุกคน แล้วการอ่านหนังสือได้อะไรบ้างนะคะ การอ่านหนังสือเนี่ยเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่กับลูกนะคะ สร้างจินตนาการให้กับเขา การอ่านหนังสือเนี่ยเขาจะได้เรียนรู้หลากหลายอารมณ์มากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสุขเศร้าสนุก การต่อสู้ และเขาจะได้นึกด้วยนะคะว่าถ้าเป็นตัวเขาในหนังสือเนี่ยเขาจะต้องทำยังไงนะคะ นอกจากนี้ที่ทรายชอบอีกนะคะ ก็คือจะเป็นการฝึกภาษา เป็นการฝึกการสื่อสารที่ดีนะคะ ดังนั้นก็แนะนำนะคะการอ่านหนังสือเป็นวิธีที่ง่ายสำหรับพ่อแม่มากค่ะทุกคน แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้ใช้เวลากับลูกด้วยนะคะ ข้อต่อไปนะคะ รักษาสมดุลเรื่องหน้าจอนะคะ หน้าจอทุกอย่างโทรศัพท์ iPad คอมพิวเตอร์ ทีวีนะคะทุกคน เป็นสิ่งที่ <laughs> เราอาจจะควบคุมยากในยุคสมัยนี้นะคะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะควบคุมแล้วก็เรา อ๋อทำอะไรมามีอ่ะ จะดูดน้ำมูกมามีเหรอ มามีดูขี้มูกไม่ได้ ถ้าเราจะให้ลูกดูทีวีดูหน้าจอแล้วนะคะทุกคนเราควรจะต้องกำหนดเวลานะคะ เพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องดูเยอะ แล้วเวลาที่ เขาดูทีวีค่ะทุกคนเราต้องคอยดูด้วยนะคะว่ามีอะไรเข้ามาบ้าง แล้วการดูทีวีนะคะทุกคนไม่ได้ตอบโจทย์กับเด็กนะคะ เพราะเด็กเนี่ยต้องการฝึกประสาทสัมผัสต่างๆนะคะ เขาจะได้เรียนรู้ได้เร็วขึ้น แต่หน้าจอคือเป็นหน้าจอเรียบๆเลยค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ก็คือว่าเรียนรู้คำศัพท์ใหม่อะการพูดต่างๆนะคะ ดังนั้นทีวีเนี่ยไม่ควรจะเป็นการวิธีการเลี้ยงลูกหลักของ คืออาจจะยากหน่อยค่ะทุกคน ถ้าเราไม่อยากให้ลูกเราดูทีวี เราก็ต้องหากิจกรรมอื่นๆให้ลูกทำหรือว่าพยายามทำให้ลูกเนี่ยเล่นด้วยตัวเองได้นะคะเขาจะได้ไม่ต้องสนใจทีวีมากนักนะคะทุกคน ข้อแปดนะคะ ซื้อของขวัญให้บางโอกาสไม่ต้องซื้อทุกวันทุกสัปดาห์ทุกเดือนนะคะ คือถ้าเราซื้อบ่อยหรือว่าถ้าเขาร้องเราก็ซื้อเนี่ยเขาก็จะต้องการแบบนั้นบ่อยๆค่ะทุกคน แล้วการที่เราประเคนของต่างๆให้กับลูกเยอะๆเนี่ยเขาก็จะมีความต้องการอยู่อย่างนั้น แล้วก็เขาจะไม่ รู้ว่าสิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่พิเศษเขาจะเขาจะไม่รู้จัก การเห็นคุณค่าของสิ่งที่เขามีค่ะดังนั้นเนี่ยให้เขาอยากบ้างก็ได้ค่ะทุกคนข้อเก้านะคะทรายกับคริสเนี่ยแบ่งหน้าที่กันเลี้ยงลูกนะคะเราเลี้ยงลูกน่าจะแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ แต่เราโชคดีหน่อยที่เราทำงานที่บ้านการที่เราแบ่งหน้าที่การพ่อแม่ได้ทำหน้าที่ของเขาอย่างเต็มที่เนี่ยจะทำให้ลูกรู้ว่าพ่อกับแม่เนี่ยพึ่งพาได้นะไม่ใช่พ่อหรือแม่เป็นผู้ช่วยนะคะแต่ก็อาจจะมีบางช่วงบ้างที่เราอาจจะยุ่งหรือไม่มีเวลาเนี่ยเราก็จะช่วยเสริมๆกันได้อาจจะทำหน้าที่แทนกันได้นะคะแต่ควรจะมีหน้าที่หลักๆแบ่งกันทำอะค่ะทุกคนแล้วการที่เราช่วยกันเลี้ยงลูกอะค่ะทุกคน โดยที่คนหนึ่งเนี่ยไม่รับหน้าที่ทั้งหมดเลยนะคะจะทำให้เราเนี่ยเหนื่อยน้อยลงนะคะแล้วก็ถ้าไซมีโอกาสได้พักไซก็จะได้พักอย่างเต็มที่ค่ะแล้วพอถึงเวลาที่เราต้องเลี้ยงลูกอีกครั้งเราก็จะได้รู้สึกว่าเราอารมณ์ดีเราจะได้ไม่เครียดเราจะได้ไม่โทษกันไปโทษกันดังนั้นเนี่ยก็ให้ช่วยๆกันนะคะลูกก็เป็นของทั้งสองคนนะคะทุกคนแต่ถ้าใครเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือว่าพ่อเลี้ยงเดี่ยวหน่อยไซก็เข้าใจนะคะว่าการเลี้ยงลูกเนี่ยเป็นสิ่งที่เหนื่อยมากนะคะก็ขอเป็นกำลังใจค่ะก็ขอให้สู้ๆนะคะขอให้มี support จากแหล่งอื่นที่ดีไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือครอบครัวนะคะ ข้อสิบนะคะเป็นข้อที่สำคัญง่ายแล้วก็ฟรีนะคะก็คือว่าบอกรักแล้วก็ชื่นชมในสิ่งที่ลูกทำได้ดีนะคะแต่ถ้าเขาทำเรื่องผิดพลาดอะไรไปเราก็ใช้โอกาสนั้นในการสอนเขานะคะเพื่อที่เขาจะได้ฝึกตัวตนของเขาด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะให้ชมในแต่ละวันมากกว่าที่เราบ่นเขานะแล้วเวลาที่เขาทำสิ่งไหนได้ดีเนี่ยเราชมเขาเรายืนยันว่าเขาทำสิ่งนี้ได้ดีเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากขึ้นทำให้เขารู้ว่าตัวเขาเนี่ยมีค่านะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้นะการบอกรักนะคะทุกคนเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ที่ดีนะคะถึงแม้จะเป็นแค่คำพูดนะคะแต่คำพูดนะคะทุกคนมีความหมายนะคะแล้วก็มีคุณค่ากับจิตใจของเราบางทีเราได้ยินคำพูดของบางคนเนี่ยเราจำได้ถึงทุกวันนี้ค่ะทุกคนดังนั้นนะคะก็ให้กรองคำพูดนะคะสิ่งไหนที่อาจจะไม่จำเป็นจะต้องพูดในบ้านหรือพูดต่อหน้าลูกเราก็ไม่ต้องพูดเยอะนะคะจะทำให้ลูกเนี่ยมีจิตใจที่สุขสงบมากขึ้นนะคะลองทำดูนะคะการบอกรักการชื่นชมเนี่ยเป็นสิ่งที่ฟรีนะคะเราสามารถที่จะทำได้ทุกคนนะคะทุกคนแล้วก็เป็นสิ่งที่เรียบง่ายเราทำได้ตลอดเวลาค่ะสิบข้อนี้ไซก็ยังฝึกฝนอยู่นะคะทุกคนไซไม่ได้เป็นคนที่ perfect แต่ไซชอบที่จะเรียนรู้แล้วก็อยากที่จะพัฒนาตัวเองอยากจะเลี้ยงลูกให้ดีนะคะเพราะว่าเราเรานำเขามาบนโลกเนี่ยค่ะทุกคนเราก็ควรจะเลี้ยงเขาให้ดีนะคะและการเลี้ยงลูกนะคะทุกคนไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินอย่างเดียวนะคะเงินก็มีส่วนที่สำคัญ แต่ไซคิดว่าพ่อแม่และการเลี้ยงดูเนี่ยสำคัญมากกว่าเงินนะคะทุกคนและการที่เราปรับชีวิตของเราให้เรียบง่ายค่ะทุกคนครอบครัวของเราค่ะทุกคนจะได้มีพื้นที่และเวลาได้อยู่ด้วยกันมากขึ้นนะคะประหยัดมากขึ้นชีวิตจะไม่ยุ่งเหยิงค่ะทุกคนวันนี้ไซขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายทุกคน